ครับมาเจอกับช่างตีรักผมแล้วก็เสียตีครับช่างช่างตีอีสานอีสานใต้วีสองครับ วันนี้พามาดูช่างพัดที่ทำอะไร ช่างพัดอะไรพังเนี่ย
พัดหมด
คัดหมดทำเสร็จเย็นไหมวันเนี้ย
เสร็จ
เสร็จกี่โมง
ไม่รู้
เสร็จถึงเย็นนะ
ไม่รู้
นี่มาดูกันนี่ครับสวยด้วยครับ มีรถมาใหม่เยอะมากเลยครับ ช่างตีก็มานานแล้วแหละนะครับยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวิ่งอะไรครับ ดูช่างวิทย์ทำนี่เป็นไงบ้าง <laughs> คันนี้รื้อเครื่องใหม่มั่งทั้งกระบะใหม่มั่งรู้สึกว่าทำกระบะใหม่ รื้อเครื่องทำกระบะ เออเครื่องไม่แทบไม่มีเลย ช่างนบรื้อกี่วันแล้วครับเนี่ย
วันนี้เอง
นี่ช่างวิทย์ครับ
เอากำลังลื้อไม่ใช่วันนี้แล้ววันไหนอ่ะ
อ่าไหนช่างทำสีไม่เห็นช่างเขาไปไหนอ่ะ
แต่มึงไม่ถามเขากูจะไปรู้เลย
ช่างวิทย์ นี่อยากช่วยช่างวิทย์ได้ตังค์เนาะ มาช่วยแล้วได้ตังค์วันนี้ช่างตีเอาคันนี้มาครับอยู่นานแล้วแหละครับ คันนี้ก็ทำสีเสร็จแล้วครับล็อกกี้ ตัดลายได้อย่างดีอย่างเนี้ยบอะ <laughs> แต่ว่าพาไปหาพี่ครับคันนี้ก็เป็น เอฟ ซี พี่แฟรงค์เหมือนกันครับ คันนี้ก็มากับพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ เอฟ ซี รถพี่แฟรงค์ครับ อันนี้ก็พี่พี่โอ๊ตครับ หรือวิกตักอยู่ครับ ชอบหม้อเตี๋ยวมีแต่ด่วนได้ครับคันนี้ นี่ครับแต่ หม้อเตี๋ยวครับครับ นี่ นี่ครับหม้อเตี๋ยวครับนี่แต่ด่วนสามปากมั้งสอง นี่แต่ด่วน
ทำ ทำคลิปไว้เลย
นี่แต่ด่วนครับ นี่ครับ นี่ครับก็บอกวิธีการขึ้นรถคันนี้นะต้องถอดรองเท้านะครับ นี่ครับ การขึ้นก็ต้องถอดรองเท้าครับ อ๋อมีกล่องคาเร่งด้วย เออน้ำเกียร์ อ๋อเกียร์สวยครับ ภายในเขาก็สวยนะครับคันนี้ อ๋อมีกล่องทางเร่งด้วย แต่ด่วนครับคันนี้มีแต่ด่วนด้วย มาลุง ผมบอกก็ขาครับดู แต่ด่วนดังมากครับ ช่างวิทย์ ช่างวิทย์แต่ด่วนดังมากเลยอ่ะ ช่างวิทย์ แต่ด่วนดังมากเลย พี่โอ๊ตพาไปดูคันนี้หน่อย เดี๋ยวพาเราเราพาไปดูคันนี้ครับ คลิปสุดท้ายก่อนที่จะกลับแต่ผมก็ตกรอพักที่อู่ก่อน นี่ครับเพิ่งวิ่งดินมาหมาดๆเลยครับเนี่ย <laughs> เป็นเกียร์กิตัน เป็นเบรกลมครับ ปภายในก็สวยอยู่นะครับคนนี้ แต่ไม่มี ต้องลองฟังดูแหละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปได้นะครับช่องช่างตีรักเขาก็เสียตีครับโอเคครับ